สวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ก็รวยๆเฮงๆนะครับ ปีหกห้านี้ อ่า โอเค วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ มากับโปรแกรม Nox Player เหมือนเดิมฮะ แต่บน Nox Player ตอนนี้รันอยู่ก็คือ League of Pantheons เนาะ อ่านว่า Pantheon อาจจะถูก ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟที่ ยี่สิบสี่ป่ะ เราไปลองดูว่า มันน่าเล่นหรือว่ามันน่าสนใจยังไง ก็ยังย้ำอยู่ฮะว่า สายฟรีเนาะ โอเค ตอนนี้ สมบัติก็เต็ม เต็มแล้ว สิบสอง ชั่วโมง เรามากดรับ ขอไป ขอเดินทางนิดนึงฮะ รอสักครู่ฮะ แป๊บเดียวขอรับ หมื่นหนึ่ง โอเค เกมเกมนี้ ก็ เป็นแนวเกม วางกลยุทธ์ละกัน ง่ายๆ แต่ส่วนมาก มันจะเป็นแนวเกมไพ่เนาะ แนวเกมไพ่ในการวางกลยุทธ์นั่นแหละ ไม่ผิดไม่ถูกครับ ก็เกมนี้เปิดตัวมาวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่แล้วเดือนมกรา ก็เล่น เข้าวันที่สองแล้ว ตอนนี้กำลังลบอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะ เรามาดูตัวเกมเลยว่า มันค่อนข้างน่าเล่นยังไง เล่นง่ายครับ โดยที่เราไม่ต้องไป เปิด มันทิ้งไว้ ไม่ต้องไปเฝ้าหน้าจอ ไม่ต้องอะไรมากมาย กับเกมเกมนี้มันออโต้ให้เลย อย่างที่ ข้างต้น ขึ้นมาปุ๊บ สิบสอง ชั่วโมง ผม ผมออนทิ้งไว้เลย โดยที่ผมก็ไปทำงานอย่างอื่น ไปนู่นไปนี่ ไปจ่ายตรงจ่ายตลาด ไปทำ ภารกิจของตัวเอง บางคนทำงาน บางคน เปิดร้านเนาะ skill ก็คือ auto ได้เลย และอีกอย่างครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ด้านล่างคลิปก็คือ Giftcode นะฮะ Giftcode นี้ดียังไง มันสามารถ respawn นะ ย้ำนะฮะ respawn ฟรีห้าดาวได้หนึ่งตัว ฟรี หนึ่งตัว ไม่จำกัดในการ respawn รีไปเลยฮะ รีร้อยรอบพันรอบ คุณนั่งรีเลยว่าคุณอยากได้ตัวอะไร สิ่งที่ผมได้มาก็คือ เอามายืนแทงโง่ๆตัวหนึ่งแล้วกัน ก็คือเป็นตัวแทงตัวนี้ แต่ผมไม่ได้อัพล่าสุด ถ้าตัวแทงที่ผมแนะนำก็คือเป็นตัวหมีเนาะ หมีแพนด้า อ่ะ ตัวหมีแพนด้า ตัวไหน เรามาดูที่แทงฮะ นี่ mage ฮะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย Warrior ตัวน้องหมีอันนี้สายแทงนี่ฮะ เอามายืนแทงเลยเลยแต่ผมกำลังหามันอยู่เนาะ หรือว่าทำ quest ก็แล้วแล้วแต่ ทำ quest ผ่านดันผ่าน dungeon หรือว่าไปตี พี วี พี หรือว่า พี วี อี กับผู้คนอื่นเนาะ ตอนนี้ผู้คนก็คะแนนน่าจะหลักแสนกันแล้ว แสนสาม แสนสี่ แสนเก้าสายฟรีเล่นได้เสมอฮะ ผมบอกได้เลยถ้าเล่นเกมชิวๆนะจดมงจดหมายรับหมดฮะ ตอนนี้ผมอยู่กิวกิวนึงฮะ จำชื่อกิวไม่ได้ ลองไปตีดูฮะ ส่วนมากตีบอสกิลก็ใช้เป็นตัว damage ล้วนดีกว่าฮะ นี่ผมเอาตัว heal ลงมาก็ปล่อยฮะ ปล่อยให้มัน auto แต้ม damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดฮะ
自由の歌。海洋の号令。海の守護。
โอเค damage โดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นิดๆผมไม่ได้ปั้นตัว คือดาตัว damage ไม่แทบไม่มีเลยฮะ ดวงดวงผมไม่ไม่ค่อยมีในการสุ่มกาชาเนี่ย นี่ฮะอันดับหนึ่ง น้องคุกกี้เนาะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเอเชียก็มีทั้ง มันมีอยู่สามเซิร์ฟนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟ เอเชียเซิร์ฟ ยุโรปหรือว่าอเมริกาอะไรประมาณนี้ ก็ถ้า ผมผิดหรือผมถูกยังไงก็ ขออภัยด้วยฮะมาวันที่นี้ ขอเก็บเพชรหน่อยฮะ เนาะตีแล้วก็ไม่เก็บฮะ นี่ฮะใครใส่เติมมาจับจองได้ฮะ เราไปดู โอ้ยมีดาบทองฮะเมื่อวาน สุ่มฟรีฮะได้รองเท้าทองไป อ่ะเนี่ยรองเท้าทองผมใส่ตัวนี้ ได้รองเท้าทองหนึ่งดาวมา วันนี้ดูดีฮะว่า กี่ใบเอ่ยสี่ใบฮะจะได้ดาบทองหนึ่งดาวหรือเปล่า ดูกันนะ เอา เฉียดสองครั้งฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไปเราไปดูอารีนากันต่อเกมนี้มันค่อนข้างที่ มีใครตีผมไหมเนี่ย โดซี่เหรอ คือผมไต่ทีละนิดไปหาแล้วกันถ้าเขายังอยู่ ก็ยังใช้คอมเดิมฮะ
ハースソード。
ก็ตัวฮิวฮะตัวฮิวก็ ถ้าใครสุ่มได้ไฮพีทเนาะไฮพีทก็แนะนำมาปั้นแล้วก็ยืนหลัง
海洋の号令。
ยืนหลังแท้งยืนแล้วก็สร้าง สร้าง area หรือว่าปรับ area เป็นอย่างอื่นนะ ตั้งหลังสามก็ได้ตั้งหลังสามแนวคล้ายๆตัวทีฮะถ้าถ้าใครไปถึงแบบปลดล็อก สี่สิบแล้วปลดล็อกห้าสิบแล้ว แนะนำฮะ เนี่ยคนนี้ไฮพีทแน่นอนใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่ เวลเก้าสิบเก้าสิบหกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ผมนึกว่าใช่ผมนึกว่าไฮพีท ถือคาถาเหมือนกันเลย แต่ไฮพีทเป็น skill แสงเนาะ โอ้ยแช่ฟอสด้วยฮะ ตัวนี้สายเวทเนาะ เป็นตัวหนึ่งที่เลือดเยอะ แล้วก็ defense ค่อนข้างเยอะเหมือนกันหลักพัน up น่าจะเกือบพันหนึ่งร้อย โอเคตอนนี้หน้าผมจะไต่ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้ได้ damage อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นใช่ไหมห้าหมื่นสามพัน ลอง fight ใหม่ฮะ
海洋の亡霊。
ก็ถ้าใครตี บอสกิล ไม่จำเป็นที่ต้องเอา ตัว heal มาเอาตัว damage ล้วนอ่าจะทำ damage ได้สูง น่าจะราวๆ เจ็ดหมื่นแปดหมื่นน่าจะได้ เพราะมันทำให้เสีย turn โดยใช้เหตุเลยจริงๆ ตอนนี้ขึ้นอยู่อันดับสามฮะ damage มีอะไรที่ต้องทำไหมรายวัน อ่ะรายวันนี้หมดแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรเรียบร้อย ตัวด้านหลังฮะ เลเวลร้อยทั้งสองตัวเลยรอปลดล็อกเนาะ ปลดล็อกอ่า น่าจะเป็นกรอบส้ม ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะกรอบส้มหนึ่งดาว ก็จะได้อัพเลเวลสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผมยังไม่มีตัวอัพนะ แล้วก็อย่าลืมฮะถ้าเล่นเกมนี้ มันมีไต่หอคอยด้วยฮะ ตอนนี้หอคอยผมน่าจะอยู่ที่ชั้นห้าสิบกว่า อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูหอคอยฮะรอจบ จบ turn นี้ก่อนนะ
風の審判、海の守護。やあ。
ตัวกวางเป็นตัว support นะฮะไม่ ไม่ได้ตัวที่จริงตัว support อะ ทีมทีมหนึ่งอะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัว แต่ถ้ามีตัว heal แล้วตัวกวางผมน่าจะเอาออกแล้วเอาตัวอื่นเข้า เราไปดูหอคอยกันดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ขั้นที่ห้าสิบสองเนาะ ลองไต่ดูฮะห้าสิบสาม ไหวไหมก็ไม่รู้นะฮะ กำลังลบต้องแปดหมื่นหกนะฮะ ผมกำลังลบเจ็ดหมื่นเจ็ด ไม่ไหวก็ต้องลองดูฮะ
やあ。
アースソード。
魂の賛歌。
ก็ยังย้ำฮะ อยากได้มากก็คือตัว support ก็คือตัวหลังนี่ละตัวด้านบนเนาะนี่ตัวนี้เป็นตัว
英霊の斬撃。
High Priest ตัว sup มู่
天使の守護。
sup แรงนะครับ
勝
sup แรง heal แรง heal ต่อตัว หกพัน up
海の守護。
sup มู่สองพัน up
やあ。魂の賛歌。
แถมมีเกาะและ barrier ให้ตัวเองฮะ อุ้ยเจาะเกาะไม่เข้าฮะ
やあ。魂の賛歌。
เอามา สู้ฮะ
英霊の斬撃。自由の矢。
สู้สุดใจ
天使の守護。
ไหวแค่ไหนก็ไหวแค่นั้นฮะ
勝
王者の制裁。海洋の号令。
やあ。魂の賛歌。
สายยื้อฮะ มีไฮพีทอยู่ในทีมก็เป็นสายยื้อเนาะ ยิ่งมีตัว damage อยู่ด้านหลังสองตัว ก็สามารถทำการโจมตีได้เรื่อยๆ ฮิว buff เกาะ heal buff เกาะ อ่ะโอเค ต่อไปฮะที่ผมพูดเมื่อสักครู่ อันนี้สามารถใส่ตัวใดไปก็ได้ฮะ เลเวลก็จะห้าสิบ นะ ก็แทบจะไม่มีแล้วฮะ รายวันก็ ดำเนินตาม สคริปต์ก็ได้เลย เป็นไงฮะ แทบจะ ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ เกมเกมนี้เล่นให้สนุกฮะ เล่นให้ชิน และไม่เสียเวลา รายวันด้วย อ่ะ เอาง่ายๆฮะ เล่นดี เกมดีฮะ เกมเกมหนึ่งก็ยังไงก็อย่าลืมมาโหลดด้วยฮะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เกม League of Pantheons เนาะ เดี๋ยวทิ้ง อ่า Giftcode ไว้ให้ ไม่ลืมฮะ ไม่ลืม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ก็มาบอกว่าทุกอย่างอะ เกมมันสร้างมา ประมาณนี้ ผมมาทดลองเล่นให้ดูว่าจะถูกอกถูกใจหรือเปล่า ก็อย่าลืมมากดไลค์ กด Subscribe ถ้าชอบคลิปคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย